ไม่สนแล้วน้อยจะกิน
อืม วันนี้ถุงทองไม่อันเนี้ยถุงทองไหมอ่ะ
ถุงทองไม่สดไม่น่าไม่น่า
เป็นไงเร็วบรรยายมาถ่ายคลิปอยู่
เขาเรียกอะไร
ขุยปู
อร่อยกรอบ
ขุยปูขุยปู ถุงทองไหมวันนี้ไม่ดีถุงทอง พี่
ไฟแรงไป เป็นยังไงผม
ผมไหมพี่สุ ไม่ขม เข้มข้น
เป็น
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะเนี่ย ถ่ายวิดีโออยู่นี่คืออะไร
อะไรอ่ะ
ซี่โครงหมูไอ้เมื่อกี้ที่เขาบอกให้เราสั่งอ่ะ สไตล์เวียดนาม กินกับมันไม่อันนะน้ำอาจารย์นะ
อันนี้แหนมเนืองนะคะ
แหนมเนืองไม่ใช่แหนมตุ้มจิ๋วนะพี่
เออแหนมเนืองแซ่บยียวนยีนะคะ
ใช่ที่ไหนแล้วแซ่บยั่วยวน
แซ่บ
ร้าน
ที่หลังจะแรงมาก
อร่อยนะ เอ๊ะอันนี้เราถ่ายหรือยัง ถ่ายนะ พี่สุเป็นไงบ้างคะพี่สุ
เอาเดี๋ยวส่งไปให้ชิมค่ะ
ไม่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเขาจะไปแล้วผมไปแล้วเขาไม่
สำเนียงใต้พี่ต้องมานะพี่สุ พี่ต้องพูดแบบ
เผ็ด
present
ให้พี่อ้อยสำเนียงใต้ อ่ะค่ะสวัสดีค่ะวัน
ถือไป
ยำถั่วพลู
นี้เจอเมนูอร่อยอร่อย
อ่า
ยำถั่วพูของคนใต้ค่ะ
ไม่พี่หนูจะเอาเสียงในฟิล์ม
โอเค
<laughs> เสียงในฟิล์มมาเร็วๆอ่า
เสียงในฟิล์มคือภาษาใต้ วันนี้มาร้านชื่อร้านได้แหละ ชื่อร้านได้แหละ
แซ่บยั่วยวน
แซ่บยั่วยวนมาตั้งเก ยำถั่วพู เผ็ดมากเลยไม่รู้ใส่พริกมาจากคน
อาหารไทยต้องเผ็ด
เผ็ดจริงๆต้มกับพริกซื้อพริกมากลุ่มเลย10 บาท จบให้อังชิมต่อ ต้มแล้วห้ามต้องขาย ต้มแล้วห้ามต้องขายนะ
ใช่ อร่อยไหมอันนี้
เขาเรียกอะไร
กินในตรงนี้ทั้งหมด
ยวน
ขนมครกยวนนะคะ ในนี้จะมีหมูข้างในนะคะแล้วก็
หมูยอ
หมูยอแล้วก็โรยด้วย
แป้ง
หมูหยอง
แป้งหมูหยองค่ะ
เดี๋ยวกินทีละอย่างก่อนนะ
อ่ะ วิจัยมาพี่
กินทีละอย่างไม่รู้อะไรอะค่ะ
วิจัย
แต่ขอ
อร่อยไหม
กินทีละอย่างแต่อร่อยมากค่ะ ต้องมาชิม ครั้งหนึ่งในชีวิต
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้มาเวียดนามก็ร้านนี้
ตั้งแต่เกิดมาจนอายุ60แล้วเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรก
60แล้วเหรอพี่ ถึงแล้วคะ
นึกว่า58
<laughs>
ไปอีกนาน
ไอ้ ซียวน